สวัสดีค่ะ หนูน้องน้ำพริกค่ะ
น้องน้ำพริกมายังไงคะเนี่ย
เดินมาค่ะ
ทำไมไม่ขับรถมาล่ะคะ
รถเสียค่ะ
รถเป็นไร
เป็นสปอร์ตคัสเสียเกียร์หลุด
เฮ้ย
ถ้าสะดุดเผาหาสลัดหาย หัวฉันห่างยางแป๊บแหนบตายในไม่จากที่ไม่ชัดตาพังก็จะเงียบยังไม่ไปไฟระดับโดนกัดคัดจมแล้วก็ถังเดี๋ยววืดคอมนอกแต่ไม่ดังพื้นน้ำขังบ่อเป็นปกกันยุน
อ้าวแล้วน้องน้ำพริกมาทำไมคะเนี่ย
มาขายขนมค่ะ
ขนมอะไรอ่ะ
เทวาลาดูค่ะ
ขนมเทวาลาดูคืออะไรอ่ะ
ขนมถวายเทพค่ะ
ถวายเทพแล้วคนกินได้ไหมคะ
ทานได้สิคะเพราะว่าร้านเทวาลาดูถูกสุขาไหมค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าคนเป็นโรคกินได้ไหม
ทานได้สิคะ ถ้าคุณเป็นคนพักผ่อนน้อยกินไม่ได้นอนไม่หลับกระแสกระสับแต่ไปการหันย่อยลิ้นก่อยเริ่มเป็นเปรี้ยวเคี้ยวไม่รู้รสจะเป็นเบาหวานความดันไขมันเส้นเลือดอุดตันโรคเกาต์ปวดข้อปวดเข่านิ้วล็อกปวดกระดูกท้องผูกหอบหืดมือชาเท้าชาสมองมึนมึนงงงหลงหลงลืมลืมงงจังเบย
แล้วโรคไหนทานได้อีกไหม
ถึงจะเป็นไซนัสกระเพาะเป็นแผลลำไส้อักเสบริดสีดวงไทรอยด์
ใช่
กรดไหลย้อนอึดอัดแน่นอกเหมือนกับโคขึ้นภูเขาเส้นเลือดตีบเส้นเลือดอุดตันไขมันอุดตันเส้นเลือดข้นเหนียวปวดหัวข้างเดียวไมเกรนไม่ว่าคุณจะเป็นโรคไหนนะคะก็สามารถทานขนมลาดูของแม่หนูได้เลยค่ะ
โอ้ฟังอย่างนี้แล้วอยากสั่งมาถวายอยากสั่งมาทานบ้างแล้วอ่ะมีกี่สูตรร้านเทวาลาดูเนี่ย
มีหลายสูตรมีหลายสีค่ะแต่หนูกลัวว่าถ้าเกิดหนูพูดไปพี่ๆจะเบื่อหนูจะแรปให้ฟังค่ะ
อยากฟังแล้ว
โยโย่ขนมร้านเทวลดู ตอนนี้มีทั้งหมดอยู่18สูตรรับรองสิว่าชีวิตจะสุดคือเสริมดวงเสริมบารมีแก่ที่บ้านหรูโยโย่สูตรแรกสูตรโบราณพีมหาเศรษฐีแบบว่าเขาไม่ได้รับของมันต้องมีทั้งลาดูโมทกะแบบว่าโคเลยพี่ถ้าอยากได้ลาดูรวมมาสั่งสูตรสองจากที่นี่ สูตรสองลาดูปิติสุข คือชื่อก็บอกถ้าได้สั่งก็จะสุขเราสั่งของทุกวันถึงแม้จะเป็นวันศุกร์หรือได้สูตรที่สามลาดูมะพร้าวสูตรสาลาดูมะพร้าวน้ำสดแต่อร่อย ถ้าลองได้สำเร็จต้องสั่งบ่อยๆที่พูดแบบนี้ไม่ใช่ว่าหนูจะมาอ่อยแต่กลัวพี่พี่จะถูกหวยกันบ่อยๆโยโย่สูตรสี่และดูของฉันสีแดงสด อร่อยจริงๆนี่ไม่ได้พูดบทไม่ได้ชูลาดูใครกี่ที่เกลี้ยงหมดพิธีการผลิตได้มาตรฐานยืนยันสะอาดมันจด เหนียวนิ่มหอมนุ่มเหมือนเกสรบุนดี้และดูสเล็กเพียง109 บาทอร่อยสุดๆจะต้องซื้อกลับไปฝากชาวหวายกันนั่นเรามาเป็นเทวประสาท ขนมสูตรหกนี่ก็ขายดีมากลาดูมาทกันสดดูนี่ทำยากถ้าพี่ๆอยากสั่งแล้วมีจะส่งให้ถึงบ้านจะสั่งที่หน้าเพจใน Shopee หรือที่ลาซาด้า Come on! ใครชอบรสงานหนูขอแนะนำสูตรนี้ทุกวันเพื่อความเจริญงอกงามของธุรกิจคุณพี่สูตรเจ็ดและรู้งานภาษาอังกฤษและสื่อสามีจะยิ่งดีมากๆถ้าได้ถวายในวันคะเนชยันตี นี่ก็ใกล้เทศกาลแห่งความยิ่งใหญ่เทศกาลคาในจตุรถีเราต้องจัดชุดใหญ่ร้านเทวราดูจะสุขมาเสิร์ฟให้ขอบคุณลวงนะพี่ปานะอาและพี่สปาย Come on! เทศกาลคาในจตุรถีคือวันอะไรคือวันที่องค์พระพิฆเนศลงมาประทานพรให้เป็นวันชื่อพวกเราจะมีแต่ความปิติใจหนูก็เป็นคนหนึ่งที่จะทำพิธีอารตีไฟ จะสั่งขนมสุดในถวันเชื่อก็เปรี้ยงหมดออเดอร์ที่สั่งล้นแต่ร้านเราก็ทำสดวัตถุดิบพรีเมียมนำเข้าเกือบจะหมดละร้านเราทำด้วยใจที่สะอาดหมดจด Come on กดสั่งที่ inbox ตรงปุ่มที่ด้านล่างหนูจะรอออเดอร์ของพี่ๆอยู่ที่บ้านถ้าพี่สั่งไปถวายและส่งรูปให้หนูดูบ้างขอให้ทุกท่านร่ำรวยสำเร็จทั้งเลยจ้า Come on!
โอ้โหน้ำพริกแรปมันมากเลยอ่ะมีความสามารถอย่างอื่นไหมเนี่ยดูฮวงจุ้ยเป็นไหม
เป็นสิคะหนูเก่งมากเลยค่ะหนูเรียนมาจากป๊าป๊าหนูค่ะหลักการดูฮวงจุ้ยนะคะไม่แค่5 ถึง 6 ข้อเองละค่ะถ้าเกิดหนูบอกพี่ๆไปพี่ๆก็ทำตามได้เลยนะคะตั้งใจฟังดีๆนะคะ
ได้เลย
หน้าบ้านติดแม่น้ำหลังบ้านติดภูเขาในบ้านติดไฟตัวบ้านติดเด็กน้องชายติดเกมน้องหนูนาติดละครส่วนหนูติด
เฮ้ย
Netflix เฮ้
ดูฮวงจุ้ยก็เป็นภาษาได้ไหมฮะ
ได้สิคะ
อย่างภาษาเกาหลีนี่หนูรู้เรื่องไหม
รู้เรื่องสิคะ
ทดสอบได้ไหม
ได้ค่ะ
พี่ชาย
โอปป้า
ไก่
อบโอ่ง
กบ
อบโอ่ง
โอ้โหแล้วภาษาอังกฤษนี่ได้ไหมฮะ
ได้สิคะถามมาเลยค่ะ
มะม่วง
Mango
ควาย
buffalo
สีเหลือง
yellow
มีด
อีโต
กระบะ
วิโก
เตา
อังโล
กัปตัน
ฮีโร่เอาไว้ย่อรวมพลังย่า